SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย
ผมยังไม่ได้
ตอนนี้ลงมาหาเรา เพิ่มเบอร์สาม
Enemy at range.
เปิดตายใช่ไหม
Enemy enemy.
นะ
Engaging the enemy.
สไนป์บอกให้ผมเลยครับ
ตัวสองตัว
คนที่เดิมนะครับ ลงมาหนึ่งตัว
นะคะ
Getting close to victory.
อ้าว
SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย